ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำ Mitsubishi Lancer นะครับผมเป็นปี สองพันหนึ่ง นะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผม เครื่องฟิตนะครับ แห้งน้ำมันล้วน เกียร์ออโต้นะครับ เข้าง่ายครับผม เข้าครบทุกเกียร์ ช่วงล่างดีนะครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง มีดิสเบรกสี่ล้อด้วยครับคันนี้ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด สวยๆนะครับ ท่อซิ่งนะครับ มี เฮดเดอร์ บวกปลายท่อซิ่ง JS นะครับ ภายในก็สวยนะครับผม เป็นเบาะหนังครับ บวกลายไม้แท้โรงงานเลยนะครับ นี่นะครับผม ดูกันรอบๆนะครับ สีโดยรวมแล้วยังสวยงามนะครับ ไม่แตกไม่ร่อน มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ แอร์เย็นนะครับ ระบบแอร์ใช้ได้ครบหมดเลยนะครับ เครื่องเสียงมีนะครับ เพลงเพราะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ครับผม ภาษี หกห้า นะครับ เล่มเอกสารก็พร้อมโอนเลยครับ สนใจดูรถได้ที่ซอยไมตรีจิตเก้านะครับ นิมิตรใหม่นะครับ ภายในเป็นเกียร์ออโต้นะครับ หน้าต่างไฟฟ้า พวงมาลัยซิ่งครับผม เบาะหนังนะครับ เบาะหนังแท้จากโรงงานสวยๆ นี่นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากนัดดูรถก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ผมเบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ